วัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้นะคะ รายงานสดจาก วัดนายาวนะคะ วัดนายาวนะคะอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ รายงานสดๆตอนนี้เลยพี่น้องคะนี่คนมาซื้อบัตรซื้อตั๋วแบบเต็มแล้วนี่ ปาด บัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนะคะแต่ว่าคนเยอะมากตอนนี้ <laughs> พี่ ปาด คำขึ้นคำขึ้นนี่หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ะ มาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ อ่าแต่ว่าด้านในตอนนี้เต็มแล้วนะคะสังกะสีนี่อ้อมน้อยโพดบ่นี่ <laughs> ข้างในนี้จะเต็มแล้วนะคะฝ่าๆมาเด้อรีบจับจองหมองนางค่ะปูสาดปูเสือเด้อด้านในใครที่ไม่ได้เอาเสือเอาสาดมาเรามีเก้าอี้บริการนะคะ เก้าอี้ราคายี่สิบคะแนน อ่าด้านในมีบริการนะคะ สดๆค่ะตอนนี้นะคะ อู้สอนพี่สอนน้องพี่น้องค่ะคนหลายค่ะแต่ว่าใครที่มาหน้างานแล้วก็อย่าลืมพกพกแมสมาด้วยนะเพราะฝุ่นเยอะนิดนึง เดี๋ยวจะพาไปยามเมืองบรรยากาศทางในอีกนะครับพี่น้องค่ะอันนี้คือบรรยากาศหน้าประตูขายบัตรนะคะ ขายบัตรจะไม่ทันแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย หมอลำเสียงวิหค คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะพี่น้อง คนทยอยมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ คืนนี้บอกเลยว่า วิกแตกค่ะมื้อนี้บัตรหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนวิกแตกแน่นอนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยลุ้นเด้อบัดนี้ คนหลายอีหลีคิดว่าคิดว่าเจ้าภาพน่าจะได้ขยายสังกะสี เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูคิดว่าต้องได้ย้ายสังกะสีแน่นอนค่ะ คิดว่าต้องขยายนะขยายสังกะสีแน่นอน คืนนี้นะคะ คนก็ยังทยอยกันมาเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ คนทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะนี่เห็นบ่ เออ คุณนะ คนหลายแบบหลายคักอีหลีพี่น้อง หลายจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะฉะเชิงเทรานะอย่าอ่านผิดนะจ๊ะ วัดนายาวเด้ออำเภอสนามชัยเขตค่ะ ค่ำคืนนี้นะคะหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ะทำการแสดงนะคะ มาเด้อบัดนี้มานั่งฟังลำมาเตยนำกันจนวินาทีสุดท้ายพุ่นละพี่น้องพาพี่น้องเตยล่าจนสอดแจ้งจ่างป่าง นะคะ อันนี้ภาพบรรยากาศด้าน ด้านนอกนะคะด้านนอกประตูขายบัตรขายตั๋วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างในบัดว่าคนหลายละบ่คนเต็มหรือยัง นะคะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนที่เบิ่งนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เบิ่ง ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ในเด้อคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะพี่น้อง หมอลำเสียงอีสานสนุกสนานหมู่ น่ารักอ่ะ ล่าสุดทางกรรมการบอกว่าต้องขยายสังกะสีบ่นี่ <laughs> คิดว่า เสื้อโหลดเสื้อเสื้อโมมี่ ได้ขยายแท้ๆอะไรบ่นี่พี่น้องค่ะ คนเดี๋ยวยังทยอยมาซื้อบัตรกันอีกนะคะนี่พี่น้องค่ะโอ้ย
ไทยศรีวิไลอายุหกขวบมาจากค่ายโพโลมิวสิกค่ะ ฝากติดตามผลงานเพลงลูกกำพร้ามาขอพึ่งด้วยนะคะ
เอาพี่น้องกินดีปะนี่ลองให้พี่น้องฟังจักก่อนในลูก
ใส่เกิบอีขี้ ส่วนแหวงมาแย่งเอาฝัน หมุนมาละงานมาขอขึ้นเวทีน้ำเพิ่น ยานุพอนกแห่งเสียงวิหคเมตตาเหลือเกิน ทั้งที่บ่แม่นเด็กน้อยในวงเพิ่นยังอนุญาตให้ขึ้นบนเวที
ครับฝากศิลปินตัวน้อยๆนะครับสีดังใดกระยอดแลกเชียร์จากพี่น้องกันแล้วกันครับเอาเป็นว่าส่งมอบความสุขให้พี่น้องบนเวทีหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรกันต่อครับเป็นแฟนครับ ก่อนที่ทีมงานหมอลำเสียงวิหคจะทำการแสดง ใครขอเชิญแฟนๆทุกท่าน ได้โปรดยืนตรง เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความเคารพ ต่อสถาบันชาติศาสนา และองค์พระมหากษัตริย์ เชิญครับ
ขยายสังกะสีอ่ะ